TrueMove H เครือข่ายที่หนึ่งในใจคุณ ควันหลงเอาเธอมาโดด Alternative Encore และตามติดหนึ่งวันกับแจ็คไลเดอร์ในบันเทิงพลาซ่าดาราพาแซ่บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงพลาซ่ากับเราทั้งสองคนครับ
บันเทิงพลาซ่า
ผมกีทัศชัยชนะสการครับ
และแอนณัฐชานนท์เจริญสมบัติค่ะ เรียกว่าอืม
ช่วงเย็นแบบนี้เจอเราทั้งสองคนนะฮะพร้อมอัปเดตข่าวสารนะครับในแวดวงศิลปะบันเทิงนะครับรวมไปถึงสกู๊ปพิเศษมากมายมาฝากคุณผู้ชมนะครับโดยคุณผู้ชมสามารถนะครับติดตาม
ใช่ค่ะ
follow กันได้เลย
ไอ จี ก่อนเลยนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดกับบันเทิงพลาซ่า underscore true for you นั่นเองค่ะ มา follow กันเยอะๆพี่กีเพราะว่าเราอัปเดตข่าวข่าวในบันเทิงในวงการบันเทิงเนี่ย
ครับผม
วินาทีต่อวินาทีเลยนะคุณ
แน่นอนครับสัมภาษณ์ปุ๊บนะครับอัพขึ้นทันทีเลยนะครับ
ทันทีเลย
วันนี้เช่นเดียวกันนะครับเรื่องราวดีๆนะครับนำมาฝากคุณผู้ชมนะครับเริ่มต้นกันด้วยเรื่องราวที่จะสามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณนะครับให้กลายเป็นคนใหม่ได้นะครับสำหรับคนที่มีความฝันนะครับเรามาทำความฝันให้เป็นจริงนะครับรวมไปถึงคุณสามารถกำหนดชะตาชีวิตของตัวคุณเองได้ครับ
ค่ะ นี่
โดยเรื่องราวนี้นะครับถ่ายทอดโดย เอส เค ทู นะครับก็จะสร้างแรงบันดาลใจนะครับโดยคุณชานะครับเจ้าของเพจบันทึกของตุ๊ดนะครับ
ใช่ค่ะ
เอส เค ทู นะครับ Change Destiny เชื่อว่าโชคชะตาของเรานะครับคือผู้ลิขิตเองนะครับโดยคุณชาบันทึกของตุ๊ดนะครับหนึ่งในผู้ที่เลือกเดินตามเสียงหัวใจของตัวเองและใช้พลังความเชื่อมั่นก้าวผ่านทุกเงื่อนไขครับกล้าที่จะเปลี่ยนความคิดและคำพูดจากที่เป็นไปไม่ได้
ปิดบังเขามาตลอด ก็คือมีวันหนึ่งเนี่ยพ่อปักกุญแจรถไว้กับเรา
ให้เป็นไปได้ครับและเชื่อว่าการเปลี่ยนโชคชะตาคือการลงมือทำครับ
แล้วพอก่อนจะกลับเนี่ยพ่อก็เดินเข้ามาบอกว่า ขอกุญแจรถหน่อย
เอสเคทูจึงขอเป็นส่วนหนึ่งครับที่จะสนับสนุนให้ทุกคนกล้าที่จะก้าวข้ามผ่านความกลัว
เราเราก็หยิบขึ้นมาอย่างเงี้ยต่อหน้าพ่อเรา แล้วเสร็จแล้วสิ่งที่มันมาขึ้นมามันไม่ใช่กุญแจรถไงคือมันคือแต้ม
และกล้าเปลี่ยนแปลงอย่างไม่หวั่นไหวครับกล้าที่จะคิดและลงมือทำให้สิ่งที่ฝันนั้นเป็นจริงเมื่อนั้นครับความฝันที่ดูไกลจะไม่ไกลเกินเอื้อมอีกต่อไปเพราะ
คือแน่นอนเลยว่า นอกจากความกลัวนะคะก็เรารู้สึกว่า จากวันนี้ไปชีวิตเราคงไม่เหมือนเดิมอะ
เอส เคทูเชื่อว่าคุณสามารถเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนใหม่ได้ทุกวัน
แต่ตอนนั้นที่นั่งคิดคือตัดสินใจว่าเฮ้ยเราควรแบบ หรือมันถึงเวลาแล้ววะที่เราควรจะบอกเขาความจริงว่าเราว่าเรา
และคุณคือคนคนเดียวที่จะเปลี่ยนชะตาชีวิตของตัวคุณเอง
แล้วก็แบบเราก็ตัดสินใจบอกพ่อเลยว่าเออเนี่ยเราต้องเรามีเรื่องจะคุยด้วย เราก็บอกไปเลยว่าเออเนี่ยเราไม่เหมือนผู้ชายทั่วไปนะเราชอบผู้ชายด้วยกันเรามีลักษณะเหมือนผู้หญิง ซึ่งตอนนั้นคือพ่อเนี่ยก็ก็ถึงขั้นโมโหแต่เรารู้เลยว่าข้างในเขาผิดหวังแบบสุดขีด คือเขาไม่คิดคือเขาก็เซอร์ไพรส์อ่ะเขาไม่คิดมาก่อนว่าเราจะเป็นแบบเนี้ยตอนนั้นช่วงนั้นคือรู้สึกว่าชีวิตใช้ชีวิตยากจริงๆ คือแบบโอเค งั้นต่อไปเราก็ต้องแบบเดินหน้าต่อ เราแหละเราจะต้องทำ
โอ้เป็น
ร่วมติดตามนะครับรับชมเรื่องราวนะครับ
ค่ะ
Change Destiny ของคุณชาเจ้าของเพจบันทึกของตุ๊ดนะครับที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้คุณลุกขึ้นมากำหนดชะตาชีวิตของตัวคุณเองนะครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรสามารถติดตามได้ที่แฟนเพจบันทึกของตุ๊ดได้เลยครับ
นี่เป็นกิจกรรมดีๆนะคะก็ไปติดตามแล้วก็ไปติดตามข่าวสารของเรื่องราวดีๆแบบนี้กันเยอะๆแล้วกันค่ะมาต่อที่งานหนึ่งค่ะพี่กีเรียกว่าเป็นคอนเสิร์ตที่กลับมา
ถูกต้องครับ
encore อีกครั้งนั่นคือคอนเสิร์ตเอาเธอมาโดด encore นั่นเองค่ะเรียกว่าก่อนหน้านี้ประสบความสำเร็จมากที่เกิดขึ้นที่ซิลเวอร์เลคไร่องุ่น
โอ้โหเกิดไปก็แอนก็ไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วย
ไปอยู่ในเหตุการณ์ไปโดดกับเขามาค่ะซึ่งล่าสุดนี้นะคะเพิ่งผ่านไปค่ะเอายกมาทั้งกองทัพเลยคุณ
ครับผม มาจัดที่กรุงเทพมหานคร
มาจากที่กรุงเทพนะคะที่สยามสแควร์ค่ะนำทีมโดยวงออดี้ส่วนคนอื่นๆนั้นจะเป็นใครบ้างไปติดตามชมภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ
อืม
หลังจากที่ไประเบิดความมันกันอย่างเต็มอิ่มที่ซิลเวอร์เลคพัทยาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอาเธอมาโดด Alternative Encore กลับมาคราวนี้พร้อมกับความมันอีกครั้งในย่านใจกลางเมืองณ Hard Rock Cafe ระเบิดความมันกันด้วยวงแรกเต็กบลูสกายต่อด้วย Nursery Sound ไอ ออดี้ มิเกล ซึ่งเรียกเสียงกรี๊ดจากบรรดาแฟนเพลงกันอย่างสนั่น ยิ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคักสนุกสนาน ก็ยิ่งทำให้แฟนๆที่มาร่วมงานพร้อมใจกันกระโดดปล่อยพลังความมันสมกับเป็นเอาเธอมาโดดจริงๆเลยล่ะค่ะ สำหรับใครที่พลาดคอนเสิร์ตครั้งนี้ไปก็ไปลุ้นกันนะคะว่าปีหน้าเขาจะจัดคอนเสิร์ตเอาใจคอเพลง Alternative กันอีกหรือเปล่า
เย
สุดย้อด
โอ้โหเรียกว่าเอาใจคอทีแบบถูกอกถูกใจนะครับไม่ต้องเดินทางไกลไปต่างจังหวัดแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
จะมีอีกหรือเปล่า
เร็วๆนี้ดิฉันได้ข่าวมานะคุณว่าอาจจะมีช่วงช่วงตุลาเอ่อ
อาต้องติดตามให้ได้นะครับแต่ว่าวันนี้สกู๊ปพิเศษของเราครับเรื่องราวของพิธีกรมากความสามารถนะครับคุณแจ็คไรเดอร์หรือว่าคุณแจ็คชนัทพลนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม พี่แจ็คไรเดอร์นี่ก็เป็นคนที่มีพลังงานสูงมาก
มาก
ทั้งวันเนี่ยทำงานเยอะมากแต่ก็มีพลังอยู่ตลอดเวลาที่สำคัญพี่กี
ครับ
เราเห็นเขาเบื้องหน้าเขาเป็นพิธีกรที่พูดจาแข็งขันอย่างนี้ใช่ไหมคะเขามีเบื้องหลังด้วย
นอกจากนั้น เขาคือ
เขาคือคนขายเสียง
โอ้โห
งงไหมว่าขายเสียงยังไง
เขาขายยังไงขายโลเท่าไหร่ครับ
เขาไม่ใช่ค่ะอันนี้ก็ช่างช่างกิโลขายง่ายเกินไป
เขาเป็นความสามารถส่วนตัวเขาเรื่องของการพากย์โน่นนั่นนี่
เป็นความสามารถส่วนตัว ถูกต้องอ่านสปอตจริงจังนะคะที่สำคัญค่ะวันนี้เราจะไปติดตามชม
อื ม ครับ
เขาเต็มๆหนึ่งวันเลยว่าพี่แจ็คทำอะไรกันบ้างนะคะไปติดตามชมสกู๊ปนี้กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้พลอยปลาทองมาพร้อมกับอาชีพใหม่ค่ะ นั่นก็คืออาชีพลงเสียว ลงเสียงค่ะ
พี่แจ๊คค่ะออกมาเถอะค่ะคุณผู้ชมอาจจะงงแล้วค่ะว่าวันนี้เนี่ยพลอยเป็นอะไรทำไมเสียงดูแมนขึ้น
ขา ดูแมนมากเลยทีเดียว
อืมวันนี้ค่ะพลอยอยู่กับพี่แจ็คไรเดอร์นั่นเองสวัสดีค่ะ
อ่า สวัสดีค่ะพลอย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
พี่แจ็คคะวันนี้พลอยมาทำอะไรคะ
<laughs> นี่พาพลอยมาดู
วิธีการลงเสียงอืม
ถูกต้อง ถือว่าเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่หลายคนเนี่ย
อืม
ลุ้น
อืม
อยากเห็นหน้า
อืมเพราะเราไม่รู้ว่า
ว่าเสียงที่เราชอบเนี่ยเสียงใคร
อืม
จัตุรัสแดงสถาปัตยกรรมที่งดงามด้วยวิหารโดมเก้ายอดและหอนาฬิกาสไตล์โกธิก
อย่างพี่แจ็คนี่คือเคยแบบพากย์อะไรมาแล้วบ้าง
ก็อ่าสปอตเนี่ยอ่านอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็พวกรายการพากย์เสียงรายการ
อืม อืม
บรรยายรายการอะไรเงี้ยก็มาแล้วเอ่อหนัง
อืม
หนังก็เคยแล้ว
อืม
เออหนังเกาหลีอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็เอ่อมี พากย์ก็มีพวกตามรายการที่เราอาจจะเคยคุ้นๆอยู่อย่างเงี้ย
อืม
จริงๆแล้วจะบอกพลอยว่าอาชีพเนี้ยเป็นอาชีพที่
ว่าอือฮึ
มั่นคงมาก มั่นคงไงรู้ไหม
ทำไมอ่ะ
คือถ้าเสียงเราอะติดแล้วอะเสียงมันจะอยู่กับเราไปทั้งชีวิตหน้าเราอะ
อืม อืม
พออีกสักห้าปีพอจะเหี่ยวกว่านี้ ใช้หน้ามันจะมีเสื่อมสลายแต่ใช้เสียงอะ
อือฮึ อ่า ความสามารถที่ติดมาเฉพาะตัวว่างั้นแหละ
ใช่แล้วรายการมันมาใหม่เรื่อยๆนึกออกป่ะเพราะว่า
อืม อืม เขารับคนเพิ่มไหมอ่ะ
เรามี เรามีรายการอย่าง ทู โฟร์ ยู อ่ะเรามีรายการดีๆที่เป็นคอนเทนต์เมืองนอกมาเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องมีทีมพากย์ที่แข็งแรงมากของ
อืม
ทู โฟร์ยู
อืม
จริงๆต้องฝึกฝึกได้
เนาะ
จริงฝึกได้
สำหรับคนที่แบบไม่เคยทำทำไม่เป็นแบบน้องๆหนูๆที่อยากทำอาชีพแบบดูพี่แจ็คแล้วอยากทำเหมือนพี่แจ็คอยากเป็นเหมือนพี่แจ็คเนี้ยสามารถฝึกยังไงได้บ้างฝึกเสียงฝึกยังไงได้บ้าง
ฝึก ฝึกได้เนี่ยเห็นเห็นตัวละครเนี่ยไม่ว่าสมมติว่าเรานั่งดู Running Man อยู่อย่างเงี้ยเออสมมติเราเป็นเสียง
อืม
dialogue พูดกันเงี้ยเราลองพูดตามเนี่ย แล้วเราลองพูดให้มันรู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นคนที่นั่งอยู่อย่างนั้นจริงๆคือของเนี้ยผมว่านะต้องฝึก
อืม อืม
ต้องฝึกก่อนอย่างแรกแล้วก็ค่อยดูว่าพรสวรรค์เรามีหรือเปล่า
อืม อืม
คนบางคนนะเสียงคุยกันกับเสียงอ่านเนี่ย คนละเสียงกัน
จริงเหรอได้
เออเออ
แต่ต้องสอนด้วยนะ
ฮะ
สอนหนูด้วยนะว่าแบบ
ไม่ยาก
มูทโทนมันอะไรประมาณไหน
เอาสคริปต์ไปลอง
อืม
นะนะ
รักกันจัง
เนี่ยเอานี่เลยเนี่ย สถานีรถไฟใต้ดินมอสโกอันเนี้ยมันจะเป็นสปอตที่จะบอกความยิ่งใหญ่ของที่ที่เราจะพาไปเที่ยว
สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินมอสโกสถาปัตยกรรมที่งดงามราวพระราชวังอลังการและสวยที่สุดในโลก
อ่ะพลอยฟังฟังเสียงพลอย
กรรมที่งดงามราวพระราชวังอลังการและสวยที่สุดในโลก
สถานีรถไฟใต้ดินมอสโกสถาปัตยกรรมที่งดงามราวพระราชวังอลังการและสวยที่สุดในโลก
เอาแค่นี้ก่อนนะเอาแค่ประโยคนี้ดู
เนี่ยมันดูยิ่งใหญ่ไหมแต่ผมแบบสถานีไฟรถไฟใต้ดินมอสโกสถาปัตยกรรมที่งดงามราวพระราชวังอลังการและสวยมันก็ไม่เน้นใช่แต่มันเป็น
เหมือนอ่านหนังสือเนาะ
สถานีรถไฟใต้ดินมอสโก สถาปัตยกรรมที่งดงามราวพระราชวังอลังการและสวยที่สุดในโลก
อืม
นะมันจะดูสวยมันดูอลังการจริง
อืม สถาปัตยกรรมที่งดงามราวพระราชวัง อลังการและสวยที่สุดในโลกแตกต่าง
เห็นไหมต่างไหมอารมณ์มันต่างนะการแค่เว้นจังหวะ
และสวยที่สุดในโลก
แค่เว้นจังหวะก็ต่าง
คือไม่ควรพูดเร็ว ควรจะย้ำคำให้มันดูแบบน่าสนใจเป็นคำๆไปอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแต่แล้วแต่สคริปต์
สุดท้ายนี้อยากให้พี่แจ็คฝากถึงคนที่มีความฝัน แต่ยังไม่ไปไม่ถึงฝัน อ่า ฝากนิดนึงละกัน
อืม สิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวไว้ตลอดนะครับก็คือเรื่องของความสามารถ
ค่ะ
อืมค้นหาดูว่าพรสวรรค์เราเหมาะกับอะไร
อืม
แล้วฝึกตรงนั้นเตรียมตรงนั้นไว้เมื่อมีโอกาส
อืม
เราก็จะเราก็จะทำได้โดดเด่นกว่าคนอื่นที่ไม่เคยได้เตรียมตัว
คุณผู้ชมคะสำหรับใครที่มีความฝันนะคะ อย่าลืมค่ะทำมันให้ได้ อย่างที่พี่แจ็คบอกเลยว่า ความสวความความพรสวรรค์มาคู่กับ
พรสวรรค์ โอกาส
<laughs>
อ่าต้องมาคู่กับโอกาสแล้วคนคนนั้นก็จะประสบความสำเร็จ
ใช่แล้วค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยพลอยต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
และนี่
กลับมาอยู่กันต่อในรายการ
บันเทิงพลาซ่า
โอ้
ต่อไหมแต่ว่าผมสิ่งที่ผมอยากจะรู้ก็คือ
เสียงเรา ครับผม
คุณแจ็คเขาเซ็ตผมเองทุกวันเลยหรือเปล่าครับน้องแอน
จริงๆบอกเลยว่าเซตเองพี่แจ็คเป็นคนเก่งรอบด้านเพราะเขาวิ่งหลายงานมากไงคุณเขาต้องดูแลตัวเองนะคะอุ้ยเขาพากย์เก่งมากเลยนะ
เซ็ตเองทุกวันเลยฮะ โอ้โหนะฮะ ได้ได้อยู่
รวมไปถึงพิธีกรภาคสนามเราก็ใช่ย่อยนะคุณ
เขาเป็นเจ้าของรายการด้วยนะครับสามารถติดตามรายการของแจ็คไรเดอร์ได้ครับทางช่อง True for You ของเรานะครับกับ Sport World Class นะครับวันพรุ่งนี้นะครับรอบดึกเจอเขาอย่างแน่นอนครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับสำหรับรายการบันเทิงพลาซ่าเราทิ้งท้ายกันด้วยปฏิทินบันเทิงไปพร้อมๆกันเลยครับ
เออ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ โอ้โหเพียบเลยค่ะ
คุณปอยจิชดานะครับใครคิดถึงนะครับงานแถลงข่าวโครงการ Thailand Headline นะครับแพลตฟอร์มข้อความ เอส เอ็ม เอส นะครับที่ Heaven Bangkok ชั้นสิบแปดนะครับรวมไปถึงนะครับยังมีอีกมากมายโอ้โหหลายๆคนเลยนะครับคุณซันนี่นะครับที่ลานแฟชั่นฮอลล์สยามพารากอนนะครับ
ค่ะ
สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับกับฟรีแลนซ์สิบสี่วันแปดสิบล้านแล้วครับคุณคุณไปชมมาหรือยัง
โอ้ ยังเลยดิฉันยังไม่มีโอกาสเป็นยังไงคุณไปชมมาแล้วใช่ไหมคะ
ชีวิตฟรีแลนซ์ต้องไปชมแล้วกันนะครับฝากไว้แค่นี้นะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับสำหรับรายการบันเทิงพลาซ่านะครับวันพรุ่งนี้กลับมาเจอเจอกันใหม่นะได้ตั้งแต่เวลา
นี่ ค่ะ ค่ะ
เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปช่วงเย็นแบบนี้นะครับ
ค่ะ
สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางช่อง True for You ครับวันนี้กีและแอนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ไหล่สามารถเป็นอะไรได้หลายๆอย่าง คอยดูแลไหล่ให้ไม่มีรังแค Head and Shoulder ช่วยกำจัดรังแคได้สูงสุดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ไหล่คิมไม่เห็นรังแคเลย